Paula Lifestyle in Australia นะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูเนื้อย่างนะคะ ทุกคนนะคะ จะเข้ามาย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก่อนอื่นพอล่าขอหมักเนื้อก่อนนะคะทุกคนก็เนื้อชิ้นหนึ่งก็ประมาณเกือบครึ่งกิโลนะคะ ชิ้นนี้ใหญ่มากนะคะพอล่าก็จะมาทำการหมักนะคะ พอล่าก็จะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมขูดไปก่อนนะคะ ขูดกระเทียมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็โรยด้วยพริกไทยค่ะนะคะพอล่าจะหมักเนื้อนะคะ ทุกคนแล้วค่อยย่างนะคะจะได้อร่อยนะคะ จะได้มาจิ้มกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะแจ่วนะคะแจ่วน้ำมะขามเปียกนะคะ กระเทียมพริกไทยนะคะ ขาดไม่ได้ก็ผงนัวนี่แหละค่ะนะคะคนอผงนะคะ ใส่ตามใจชอบนะคะ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะเนาะ <laughs> จากนั้นก็นะคะ ซอสมิกกี้นะคะ หมักค่ะสิ่งไหนจะอร่อยนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปเกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะคะเพราะเราใส่ทั้งซอสทั้งซีอิ๊วนะคะ สารพัด <laughs> นี่ซอสหอยนางรมนะคะ ทุกคนนะคะ ใส่เครื่องปรุงพอแล้ว เดี๋ยวพอล่าก็จะมาคั้นให้เข้ากัน marinate เนาะ พอล่าก็ขอหมักเนื้อก่อนนะคะ คั้นให้เข้ากันนะคะ พอล่าไม่ทิ้งไว้นะคะ ทุกคนหมักเสร็จพอล่าก็จะย่างเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเนื้อเขาจะติดมันนะคะ ทุกคนนะคะ จะอร่อยนะคะ หอมๆค่ะทุกคนดูสิ เนื้อย่างนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันลองดูนะคะ หน้าตาออกมาจะเป็นยังไงนะคะ สีสันน่าทานไหมจะเหนียวจะนุ่มไหมนะคะ ลองไปเรื่อยๆนะคะ วนไปอยู่นี่แหละนะคะ เมนูของพอล่านะทุกคน <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะ <laughs> ไม่ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ เห็นบ้านอื่นๆก็ทำกับข้าวแบบมีฝีมือพอล่าก็ทำแบบตัวเองทานได้นะซึ่งพอล่าไม่ใช่เป็นคนเคยทำกับข้าวนะทุกคนนะคะ มาถึงตรงนี้ตอนเราต้องทำทานนะคะ เราชอบเนาะก็ต้องทำไปซื้อทานมันไม่อร่อยอะทุกคนนะคะ take away มาพอล่าทิ้งตลอดเลยไม่เคยกิน กินนิดนึงคือมันไม่อร่อยอะไม่ถูกปากนะก็ถูกปากค่ะ แต่รสชาติมันไม่อร่อย <laughs> พูดผิดขออภัยนะคะ เนี่ยหมักเสร็จพอล่าก็จะใส่หม้อเลยนะคะ ทุกคนพอล่าไม่ได้ หั่นเนื้อนะคะ เพราะเขาชิ้นใหญ่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกลับเอา เกือบพอดีหม้อเห็นไหมคะเนี่ยเกือบพอดีแต่เลยมานิดนึงไม่เป็นไรค่ะนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมย่างเลยนะคะทุกคน พอล่าจะใช้ไฟเท่าไหร่นะคะพอล่าจะเอาข้างละ10นาทีก่อนนะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเช็คนะคะไฟ190นะคะเดี๋ยวค่อยมาเช็คกันว่าสุกหรือไม่นะคะทุกคน เช็คนะคะทุกคนอันนี้10นาทีแรกนะคะ10นาทีแรกนะคะ สีสันเป็นไงคะพอล่าจะเอาแบบแห้งนะคะทุกคนนะคะพอล่าจะกลับด้านก่อนนะคะ เป็นมีเดียมอยู่นะคะ พอล่าจะเอาแบบ นะคะ เนื้อย่างแบบแห้งหน่อยนะคะทุกคนกลับด้านเอาอีก10นาทีนะคะ เอาข้างละ10นาทีเป็น20นาทีนะคะเพราะพอล่าไม่ทานดิบนะคะชอบแห้งๆค่ะ ตอนนี้ก็ครบ20นาทีข้างละ10นาทีนะทุกคนโอ้ยดูสิ สีสัน น่าทานมากเลยนะคะคงจะแห้งน่าดูเลยนะคะพอล่าชอบแบบแห้งๆนะทุกคนเดี๋ยวไปหั่นแล้วก็เสิร์ฟเลยนะคะทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนเนื้อย่างนะคะของพอล่านะง่ายๆนะคะพอล่าก็จะหั่นแล้วก็เสิร์ฟนะคะทุกคนค่ะดูสิ หูน่าทานมากเลยหอมๆค่ะทุกคน เนี่ยสิ เนื้อไม่เหนียวเลยค่ะซอฟต์มากเลยนะคะเนี่ย แรกพอล่านึกว่าเขาจะเหนียวนะคะไม่เหนียวค่ะนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะหั่นเสร็จจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะทุกคน เนื้อย่างนะคะ ส่วนเนื้อของรัมนะคะรัมสเต็กเขาเรียกนะคะพอล่าก็มาทำเป็นเนื้อย่างง่ายๆสไตล์พอล่านะคะย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันทุกคนข้างละ10นาทีไฟ190ย่างออกมาแล้วสีสันน่าทานมากเลยนะคะพอล่าก็จะทานกับแจ่วนะข้าวคั่วน้ำมะขามเปียกนะคะทุกคนกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะทุกคนค่ะนะคะมาทานด้วยกันนะคะเนี่ยหอมมากเลยค่ะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ไม่ทานเนื้อและมาดูคลิปให้พอล่าจนจบนะคะทุกคนก็ขอให้เขามีความสุขความเจริญนะคะอาหารเราทานไม่เหมือนกันเนาะว่ากันไม่ได้นะคะต่างคนต่างทาน <laughs> นะแต่พอล่าก็ทานนะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเล็กๆของพอล่านะคะ Lifestyle in Australia นะคะพอล่าเพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะดูคลิปให้จบนะคะไม่รูดโฆษณาก็พอใจแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ